ค่ะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นป่าเตยหอมที่บ้านนาของป้าแม้งนะคะ งามมากเลยค่ะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เอาไปให้เขาทำ น้ำเตยก็เคยเอาไปให้เขาแล้วนะคะ ทีนี้มันเยอะมากเลย ตอนนี้งามมากเลยค่ะ ทีนี้ป้ามาเห็นเนี่ย ป้าไม่แน่ใจว่าเป็นดอกเตยหรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชม ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะว่า ดอกเตยเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ป้าแมงก็ไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมาป้าแมงก็ไม่เคยเห็นเตยนะคะ ดอกเตยนะคะ เนี่ยเป็นเตยหอมค่ะกลิ่นหอมมากเลยนะกลิ่นหอมมากเลยเนี่ย เดินอยู่ <laughs> ป้าอยู่ใกล้ๆป่าเตยของป้าแมงก็หอมมากเลยนะคะ อันนี้ป้าแมงก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ดอกอีกหรือเปล่านะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย แต่ตรงนี้เห็นชัดเจนเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นชัดเจนเลยค่ะ ดูสิ ป้าว่าดอกเตยนะ ท่านผู้ชมช่วย วิจารณ์ช่วย คอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ จะว่าเขาแคระแกนก็ไม่ใช่นะคะ เขาสมบูรณ์มากเลยเห็นไหมต้นของเขาสมบูรณ์มากเลย ต้นอื่นๆก็เหมือนกัน อายุเยอะแล้วนะคะ ป้าเข้าใจว่าเป็นดอกเตยนะ เห็นไหม ป่าเตยของป้าแม้งงามมากเลย ดูตรงนี้ ให้ดอกนะคะ จะมีโชคมีลาภหรือเปล่าท่านผู้ชม เนาะเห็นไหม โอ้แปลกอะป้าแมงเกิดมาก็ไม่เคยเห็นดอกเตยนะคะ แล้วนี่เป็นเตยหอมด้วยนะคะท่านผู้ชม ที่ใช้ไปทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรน้ำเตยนะคะ ไปผสม ทำขนมทำวุ้นทำขนมเปียกปูนอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ดูสิ โอ้เตย งามมากเลยค่ะ เตยที่บ้านนาของป้าแมง นี่ค่ะ เห็นชัดเจนไหมคะดู ดอกเตยค่ะ ป้าแมงก็ <laughs> อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ แล้วก็ช่วยวิจารณ์นะคะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าใช่ไหมนะคะ มันแปลกค่ะ แล้วป้าแมงเกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะคะ ดอกเตยค่ะ งาม งามนะคะ ดูสิ งาม แล้วตรงช่อข้างในเขาเห็นไหมคะ เหมือนจะเป็นตุมๆนะคะ เห็นไหม เห็นไหม ก็หากท่านผู้ชมท่านใดเคยเห็นนะคะ ก็ช่วย คอมเมนต์เลยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ว่าใช่ดอกเตยหรือเปล่า หรือว่าเป็นอย่าง อื่นดอกเตยไม่ใช่อย่างนี้นะคะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ